ตื่นมาทำงานที่เรารักกันเถอะ อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้อากาศดีมากๆ เดี๋ยวไปดูกันข้างนอกว่ามีอะไรบ้าง รู้สึกเปิดหน้าต่างมาสดชื่น สดชื่น อยู่บ้านนอกแบบฉันก็สบายไปอีกแบบ บรรยากาศบ้านนอกดีดี ดูสิครับ ว้าว อากาศดีเย็นสบายนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนมีฝนตกปรอยๆนะครับ นี่คือระเบียงบ้านของเรานะครับ ฝนตกปรอยๆ หลายวันมานี้นะครับ พวงครามเริ่มออกดอกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ พวงครามเราเริ่มออกดอกแล้ว บ้านเราอยู่ชานเมืองนะครับ อยู่ชานเมือง ก็พื้นที่หน้าบ้านนะครับ บ้านอื่นเขาก็จะต่อเติมทำเป็น อ่า สำนักงาน ร้านค้า ร้านเสริมสวยต่างๆนะครับ แต่ว่าบ้านเรายังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็เลยทำเป็นสวนผักหน้าบ้านนะครับ ระเบียงเห็นไหม ตรงเราก็จะมีสวนผักนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวนตำลึงนะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นสวนผัก อ่า น่าจะเป็นกระชายขาวนะครับ ดูด้านล่างนะครับ โรงเรือนปลูกกระชายขาว พวกกระเพรา พริก มะเขือต่างๆ ที่เราต้องกินต้องใช้ประจำวันนะครับ เนาะ มีต้นมะยมนะครับ นี่นี่โรงเรือนของเรา แทนแทน เป็นไงล่ะ ชีวิตต่างจังหวัด Work from Home นะครับ ตื่นมาก็เปิดหน้าต่างมาสดชื่น สดชื่นนะครับ เห็นไหมครับ การเป็นคนบ้านนอกมันก็ดีอย่างนี้นี่เอง พวงครามนะครับ อันนี้จะเป็นพวงครามไทยนะครับ ไม่ใช่พวงครามออสเตรเลีย ตอนที่ซื้อมาปลูกนะครับ ซื้อมาทั้งสองพันเลยนะครับ คือพวงครามของไทย พวงครามของไทยจะเป็นกลีบบางนะครับ กลีบบาง เนาะ ถ้าเป็นบ้านในเมืองที่โคราชจะเป็นพวงครามไทย แต่ถ้าเป็นรีสอร์ทที่โคราชจะเป็นพวงครามออสเตรเลียนะครับ เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ไม่ยากนะครับ ใครสนใจบอกได้นะ บอกได้ได้จะเพาะพันธุ์เผื่อนะครับ ได้จะเพาะพันธุ์เผื่อนะครับ ใครสนใจบอกนะ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ไทย พันธุ์ไทยสวยไหม ไทย พันธุ์ไทยก็สวยอีกแบบนะครับ พันธุ์ไทย เขาจะกลีบบางเบา ถ้าพันธุ์ออสเตรเลีย พวงใหญ่นะครับ ดูดิ เป็นพวงเหมือนกัน นี่คือดอกพวงครามนะครับ แต่ว่ากลีบเขาจะต่างนะครับ นี่ครับ ดอกไม้เริ่มงาม งามจริงๆ อันนี้คือระเบียง ระเบียงห้องนอนใหญ่นะครับ เห็นไหม ขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ